สวัสดีชาวเน็ต สำหรับวันนี้ ผมจะพามา ดูการถอดเปลือกต้นมะริด อันดับแรก ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าต้นมะริด ก็จะเริ่มต้น จากการที่เมล็ด นะครับมีรากออกมา หลังจากนั้นเราก็เอาเมล็ดที่มีรากมาลงดินนะครับ เราก็จะเหลือส่วนที่ เป็นลำต้นกับหัวเมล็ดอยู่ตรงนี้ก็อย่างกระถางแรก ตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะถอดหัวเขาออกได้นะครับ เพราะว่าลำต้นยังไม่ ตรงตระหง่านขึ้นมา ต้นของเขาก็จะพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเขาจะสามารถตรงขึ้นมาได้นะครับ อย่างเช่น กระถางที่สอง ก็คือเมล็ดที่ รอการเจริญเติบโตทางแนวตรงนะครับ ที่จะตรงขึ้นไป นะฮะ ทีนี้เราจะต้องสังเกตว่าสีของต้นเนี่ย ถึงไหนอย่างไรจึงจะสามารถบีบเมล็ดออกได้ นะครับ เราก็มาดูตัวอย่าง ต้นที่สามนะครับ ซึ่งเมล็ดต้นที่สามเนี่ยสามารถที่จะบีบออกได้แล้วนะครับ ดูจาก สีของลำต้นนะครับ นะฮะ สีลำต้นนะครับ จะสีขาวๆนะครับ ติดกับ ช่วงของเมล็ดที่เปลือกเขา ถ้ายังไม่มีสีขาวนี้หรือยังสูงไม่พอ เราจะไม่สามารถที่จะ บีบเมล็ดเขาออกได้นะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะบีบให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับ อาจจะได้ใช้สองมือนะฮะในการประคอง ลำต้นไว้แบบนี้นะครับ ใช้มือที่ถนัด นะฮะ ค่อยๆบีบนะฮะ บีบตรงช่วง เขาเรียกว่า นะครับ ช่วงแนวตรงของเปลือกนะครับ ก็จะค่อยๆนะฮะ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ช้าๆ ประคองไว้ฮะ บีบนะครับ บีบช้าๆครับ ใจเย็นๆนะครับ บีบช้าๆ ใจเย็นๆ แล้วเราก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆยกออกนะครับ ถ้ายกมือเดียวไม่ได้นะฮะ ให้ใช้สองมือ นะครับ ค่อยๆบีบออก อ่า นี่เราก็ทำการ บีบเมล็ดออกเรียบร้อยนะครับ ส่วนเจ้าตัวเมล็ดนี้ ก็ต้องให้อยู่ในร่มอย่างน้อยอีกถึงสองอาทิตย์นะครับ เพื่อให้ใบเลี้ยงเขาแข็งแรงซะก่อน เราถึงจะออกแดดได้ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถาม ก็สามารถทิ้งไว้ใต้คลิปได้ ขอบคุณครับผม